แต่ว่าวันนี้เราพูดถึงรุ่นกลางๆของเขาคือ Starlight 8 นะครับ ซึ่งก็ดีพอ เพราะว่ามันเป็น OFC บวกกับเคลือบเงินไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้การ shield ของสายเนี่ยหรือการหุ้มฉนวนของเขาเนี่ยนะครับเขามีจดสิทธิบัตรเอาไว้คือเป็น Tight Shield นะครับ Tight Shield พูดง่ายๆ คือเป็นการรบ shield ป้องกันการรบกวนอยู่ภายในสายเนี่ยถึง 10 ชั้นคุณแนนเห็นอย่างนี้ Channel ก็ตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับ Channel ก็ตัว ชั้นเลยนะ Power Amp Multi Channel ก็ตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับไอตัวที่วางอยู่เนี่ยนะครับเป็นรุ่น MCA 325 Gen 2 นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของ Power Amp ตัวนี้ก็คือว่า มันใช้หม้อแปลงเป็น toroidal ขนาดยักษ์เนี่ยสองตัว ว่า นั่นแหละ ระบายออกไปได้เนี่ยมันจะตัดการทำงาน ทันทีเลย